วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูมะยมดกๆเต็มต้นค่ะ แต่ว่าลูกยังเล็ก ยังเล็กค่ะคุณผู้ชม รอลุ้นค่ะ ตอนแรกคิดว่านกจะมาทำรังตรงนี้ ปรากฏว่าไม่มาค่ะ อือหือเสียงที่โรงเรียนดังจังเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดกมากค่ะ ดกมาก เต็มเลยค่ะ ลูก เนี่ยค่ะ แน่นเลยค่ะ รอให้โตก่อนนะ ตรงนี้เริ่มเริ่มเล็มเล็มกินได้แล้วค่ะ อุ้ยลูกใหญ่มากเลย ลูกใหญ่มากเลย มะยมปลูกเองกินเองค่ะ อุ้ยมีลูกใหญ่ๆ เดี๋ยวเก็บค่ะ เก็บ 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 มีลูกใหญ่ๆด้วย กิ่งโน้นยิ่งยิ่งยิ่งดกเลยค่ะคุณผู้ชม กิ่งโน้นยิ่งดก